สุดยอดเกจิ สายสักยันต์พระบุตรพลบในตำนาน หากเอ่ยถึงพระเครื่องที่หลวงพ่อสวงท่านสร้าง มีประสบการณ์มาก ทั้งเมตตา แคล้วคลาด และคงกระพัน โดยท่านจะเสกวัตถุมงคลส่วนใหญ่ภายในกุฏิของท่าน หลังจากที่ท่านทำวัดสวดมนต์เช้าและเย็นเป็นประจำทุกวัน มิได้ขาด ยกเว้นกรณีที่มีฤกษ์พิเศษเช่น เสาร์ห้า หรือทำพิธีปลุกเสกพระจำนวนมาก ท่านมักจะปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดเป็นปฐมฤกษ์ก่อน แล้วจึงนำวัตถุมงคลกลับไปเสกที่กุฏิอีกครั้ง โดยท่านจะนำพระทั้งหมดใส่บาตรไว้ ปลุกเสกทุกวันจนท่านมั่นใจดีแล้ว ท่านจึงนำไปแจกให้แก่ญาติโยมที่มากราบไหว้ หรือร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับท่าน หลวงพ่อสวง ท่านเป็นพระที่ทรงอภิญญา มากด้วยเมตตา เป็นพระที่สมถะ อยู่และฉันอาหารอย่างง่ายๆ ไม่ยึดติดในลาภยศ สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ เมื่อท่านฉันข้าวบนศาลา จะมีอีกามากินข้าว และอาหารจากมือท่านเป็นประจำ และท่านยังสามารถเรียกมันได้อีกด้วย ท่านยังเลี้ยงอีกาเชื่องมาก ชื่อแขก หลวงพ่อสวง ได้ฝึกกรรมฐานกับพระอาจารย์คำวัดสิงห์ จังหวัดสิงห์บุรี เรียนการทำธงพระฉิม และการสักยันต์บุตรลบ พระอาจารย์คำยังแนะนำให้ไปเรียนอาคมเพิ่มกับหลวงพ่อแป้นวัดเสาธงใหม่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากพระอาจารย์คำแห่งวัดสิงห์ ได้เคยมาเรียนวิชาบุตรลบ และวิชาแพทย์แผนโบราณ ตลอดจนคาถาอาคมกับหลวงพ่ออ่ำ วัดวงของ และได้รู้จักกับหลวงพ่อแป้น หลังจากที่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแป้นแล้ว ก็ได้เรียนวิชาอาคมต่างๆจากหลวงพ่อแป้น หลังจากนั้นหลวงพ่อสวงก็ได้รับคำแนะนำจากหลวงพ่อแป้น ให้ไปเรียนวิปัสสนา และวิชาอาคมเพิ่มเติมกับหลวงพ่อฤทธิ์ วัดบ้านสวนหรือวัดน้อย ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย นอกจากเรียนวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงพ่อฤทธิ์แล้ว ยังได้เรียนวิชาทำแหวนชิน หรือแหวนหูมุ้ง และการทำยาเปรี้ยวอีกด้วย แม้แต่พระสมเด็จช้างอาอูของท่าน ก็ได้นำเคล็ดวิชาของหลวงพ่อฤทธิ์มาใช้ด้วย โดยอะและอูนี้เป็นการลงวิชาอย่างหนึ่ง อีกในหนึ่งมีผู้กล่าวคำว่าอะ บนพระสมเด็จนั้น แทนตัวท่าน ซึ่งมีนามว่าอภโย ส่วนคำว่าอุนั้น แทนตัวอาจารย์ของท่าน คืออุตตโมนั่นเอง ซึ่งก็คือหลวงพ่อแป้นอุตตโม ภาพรอยสักหนุมานหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวเมืองสิงห์ ที่ประทับอยู่บนผิวหนังของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว เกจิอันดับต้นๆของจังหวัดสิงห์บุรี ศิษย์เอกของหลวงพ่อแป้นวัดเสาธงใหม่ บรมครูอีกสายของเมืองอยุธยา เป็นอีกสายที่ดังเรื่องการสักบุตรลบ หรือที่เรียกกันว่า ลูกพระราม ชนะทางยันหนุมาน เพราะสืบมาจากจังหวัดอยุธยา จากอาจารย์คำที่ท่านเรียนมาจากอยุธยา กับหลวงพ่ออ่ำ อาจารย์หลวงพ่อขัน ตำนานบุตรลบรุ่นแรก แห่งเมืองอยุธยา หลวงพ่อพัดเล่าว่าสมัยไปสักในโบสถ์ปิดโบสถ์ด้วย ไม่ได้สักบนกุฏิ แล้วจะมีคิวในการสัก และท่านก็ได้คาถาบางบทจากหลวงพ่อสวงด้วย บางเรื่องอาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ